แนวโน้มราคาอ้อย อัปเดตราคาน้ำตาลความหวังที่รอคอย สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวซนคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวซนกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับเราก็มาวิเคราะห์สถานการณ์ แนวโน้มราคาอ้อยปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า นะครับที่มีหลายกูรูออกมาฟันธงเกิน หนึ่งพัน อย่างแน่นอนนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อย หรือ หนึ่งพันสามร้อย จะถึงหรือไม่ก็ยังเป็นความหวังที่เฝ้ารอของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับกับ สถานการณ์ อัปเดตราคาน้ำตาลในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์นะครับ ของตลาดโลกซึ่งก็มีผลต่อเนื่องกับแนวโน้มราคา อ้อยขั้นต้นฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับหกห้า กันด้วยนะครับซึ่งราคาน้ำตาลในตลาดโลกนั้นนะครับ ในรอบนี้นะครับก็ถือว่าปรับขึ้นในทิศทางที่ดีนะครับสำหรับราคาน้ำตาลทรายขาวตลาด ของยุโรปนะครับ รอบเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับที่จะส่งมอบซึ่งทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้าก็อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบแปดจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับถือว่าเป็นราคาที่ดี ซึ่งความไปถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งเป็นเดือนที่จะเปิดหีบในฤดูกาลใหม่ของการหีบอ้อยนะครับก็ปรับขยับ กระโดดขึ้นไปอยู่ที่ ห้าร้อยสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับถือว่าขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ความไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรอบเดือนมีนาคมซึ่งก็จะเป็นเดือนที่ใกล้จะปิดหีบ นะครับ ราคานี้ก็ยังดีอย่างต่อเนื่องก็คือ ห้าร้อยยี่สิบจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับถือว่าเป็นราคาที่ดี ไปถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาซื้อขายล่วงหน้าก็ยังอยู่ที่ ห้าร้อย สิบหก เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นก็ยังดีอย่างต่อเนื่องนะครับก็ยังอยู่ที่ ห้าร้อยสองจุดสามศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ ซึ่งความไปถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ยังอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับซึ่งก็ยังถือว่าเป็นทิศทางที่ดีสำหรับราคาน้ำตาลซื้อขายล่วงหน้าของตลาดยุโรปนะครับก็เป็น balance กันกับตลาด ของอเมริกานะครับซึ่งตลาดของอเมริกาก็อยู่ที่ ยี่สิบ เซนต์ต่อปอนด์นะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีนั่นเองนะครับซึ่ง ตามที่คาดการไว้ก็ไม่น่าจะผิดพลาดนะครับกับราคาอ้อยขั้นต้นประจำฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า ที่เกิน หนึ่งพัน บาท จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย หรือจะขึ้นถึง หนึ่งพันสามร้อย หรือไม่นั่นเองนะครับที่ความหวาน สิบ ซี ซี เอส ซึ่งยังไม่รวมค่าความหวานที่เกินนะครับ ที่เกินจาก สิบ ซี ซี เอส ขึ้นไปนะครับและไม่ได้รวมกับค่าเงินช่วยเหลือค่าอ้อยสดซึ่งจะมีอีกอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเงินช่วยเหลือค่า ตัดอ้อยสดของพี่น้องชาวไร่อ้อยในฤดูกาลใหม่ก็จะมีอย่างแน่นอนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์ราคาอ้อยก็น่าจะดีนะครับพี่น้องก็บำรุงรักษาอ้อยใส่ปุ๋ยเพิ่มผลผลิตนะครับแต่ก็ยังมีปัจจัยที่น่าเป็นห่วงก็คือสถานการณ์การแพร่ระบาดของ ไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งก็ยัง ไม่แน่ว่าจะ ควบคุมได้หรือไม่นะครับแต่ดูจากสถานการณ์ก็ตัวเลขการพบผู้ติดเชื้อก็ปรับลดลงนะครับก็ลดลงอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับว่าจะควบคุมได้กับสถานการณ์นี้นะครับซึ่งราคาก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นี้ราคาดีแต่ถ้าหากการระบาดของเชื้อไวรัสนี้ยังลุกลามพี่น้องก็ตัดอ้อยส่งโรงงานไม่หมดโรงงานก็อาจจะปิดตัวก็อาจจะเป็นความเสียหายของพี่น้องชาวไร่อ้อยอีกทางหนึ่งกันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ